แต่ว่าเริ่มต้นดูการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ เมื่อวานนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีหน่วยงานต่างๆที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยในช่วง สิบนาฬิกาครับมีเจ้าภาพประกอบด้วยเทศบาลเมืองแสนสุขวิทยาลัยเชียงรายข้าราชการครูจังหวัดตากชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนหอวังรุ่นที่ เก้า สมาคมม้าแข่งไทยบริษัทมุกุกรุ๊ปจำกัดบริษัท อี ไอ ซี Marketing จำกัดบริษัท Dream Team Network จำกัด นางน้ำเพชรอดุลธีรเขตและคณะบริษัทธนชนะโชคครีเอชั่นจำกัดและก็ร้านชานายดอกไม้ครับ โดยมีนางวาสนาทิพย์สุวรรณกรรมการผู้จัดการบริษัท Dream Team Network จำกัดเป็นประธานถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สิบรูปที่สวดพระพุทธมนต์ซึ่งกรมการศาสนานิมนต์จากวัดต่างๆในกรุงเทพและมหานครครับ และตลอดทั้งวันก็ยังมีพี่น้องประชาชนที่ทยอยเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพกันอย่างต่อเนื่องครับ โดยส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะจากกรุงเทพและจังหวัดต่างๆเพื่อถวายความอาลัยและตั้งใจแสดงความจงรักภักดีก่อนที่จะมีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ นอกจากนี้ประชาชนที่เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพก็ร่วมกันซื้อบัตรอวยพรและสมุดไดอารี่ภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ